ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมา เล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันนะครับ <coughs> part หนึ่งครับ เราไปเริ่มต้นการสร้างเลย ชื่อก็เอาเป็น เฮ้ย นี่นะภาษาไทย เอา ชี วิตรอด นี่ ก็สร้างกันเลยนะครับ เกิดมาก็ได้ปลานะข้าไม่อยากได้ ก็ทำให้เสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เล่นเกมอยู่ในห้องครับ ตอนแรกที่เราต้องทำก็คือตัดไม้กันนะครับ เมื่อเราตัดไม้เสร็จก็ต้อง คัดกล่องคามแล้วก็ ไปขุดหินกัน ผมว่าน่าจะสร้างบ้านใต้ถ้ำ วิเจอฐานด้วย หรือว่า จะสร้างบ้านบนดินดี ไม่รู้ ตัดไม้ก่อนดีสุด เอาตัดไม้ได้เยอะๆเดี๋ยวก็ไป ขุดหิน โอ้ยแหลก อะ ก็ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับ ก็ คนเล่นน่ะอาจจะลื่นแต่ คนที่ดูอาจจะแหลกนะครับ ก็ขออภัยเรื่องนี้กันด้วยนะครับ ก็ทำยังไงจะไม่รู้จะทำไงอยู่นะครับ มาขุดหินดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยค้างค้างค้างเอา เอาเข้าไป ก็ขุดหินเรื่อยๆนะครับ ขุดเอาไปเยอะๆเลย เดี๋ยวค่อยสร้างบ้านแล้วกัน ชอบค้างเวลาวะ ก็ไม่ได้ชาร์จแบตแล้วเล่นเราก็จะค้างอีก เป็นไรของมัน ก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ก็น่ามีเสียงรถ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะตอนนี้รถของ พวกตกปลานะครับ ไม่ก็พวก บ่อปลานะครับ เขา ไปเอาอาหารมาให้ปลานะครับ เอาให้ pickaxe หมดไปเลย เฮ้ย ยังไม่พังเลยนะเอาพังเลย เดี๋ยวคาบของก่อน เอา ที่คุณมา แล้วก็ ขุดนี่ เอาขวานตัดไม้เตรียมไว้ก่อน ทิ้งแม่งไว้งั้นแหละ เฮ้ยเหมือนเด็ก อ๋อไม่ใช่ ตาฝาด กดทานก่อน การจำเป็นมาก อยากได้ถ่านเยอะๆเลย ทำถ่านไม้ข้าให้หมด ต่อไปก็หาถ้ำดีกว่า เอาไหม แต่ว่าไม่เอาดี กดกล่องค้าก่อนหาที่สร้างบ้านก่อน เดี๋ยวบางทีผมก็จะเอาเพื่อนผมมาเล่นด้วยดีกว่า เพราะว่าเพื่อนผมมันก็อยากเล่นด้วยนะ หมดแล้ว ขึ้นไปบนภูเขาเลยดีกว่า นี่โอ้โหบนภูเขาโคตรเยอะเลย นี่มันตั้งนานนะอาหารไม่หมดว่ะ เออ เอ้ย เปิดนี้ดีกว่า มีหมูเกิดแค่ตัวเดียว เจ้าหมูน้อย เจ้ามาเป็นอาหารของข้าซะดีๆ แล้วหมูน้อยก็บอกว่า ไม่นะ อย่าให้ฉันทำอาหารของเจ้าเลย ไอ้หมูเอ็นไม่ดมเนื้อกู ไอ้ ดีนะไม่พูด ก็ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นการไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็ผม โอ้โห ตอนนี้หมูมาให้เนื้อผม หมูมันใจร้าย ทำไมไม่มีอาหารให้เราเลย ทำไมเกมนี้ใจร้ายจังนี้ ไม่เจอแกะมั้ง ตัวเดียวขาเดินได้ มันอาจจะเป็นหมาก็ได้นะ ฉันว่าแกะ ฉันว่าหมานะ เฮ้ย อย่าเถียงกันเลยนะ ก็ skin ผมอะมีทั้งสีแดงสีฟ้า ไอ้สีฟ้าก็ถึงสีแดงไง ทำเล่นๆอย่างนั้นแหละ พูดเล่นๆแต่ผมว่า แกะนะ นี่หมาว่ะไม่ใช่แกะ อาหารก็ไม่มีแล้วทีนี้ คงหิวตายแน่เลย หาที่สร้างบ้านดีกว่า ใช้ไม้ค้าใจร้ายอย่างนี้เองฉันไม่อยากเล่นนายแล้ว แต่ก็ไม่ใจร้ายเสมอไปนะครับก็อาจจะเจอเหล็กแบบไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะ แต่ตอนนี้จะมัดแล้วไม่มีที่อยู่ สร้างบ้านไม่ทันแล้ว เดี๋ยวก็หาที่หลบภัยดีกว่า เดี๋ยวคุณนอน สร้างบ้านแม่งตรงนี้ แล้วเพื่อนผมมาเล่นเพื่อนผมจะรู้ไหมเนี่ยว่า เราสร้างบ้านกันอยู่ตรงเนี้ย คงไม่รู้หรอกไม่ต้องให้มันรู้ เราจะสร้างบ้านกันแบบ เรียบง่ายกันเลย แต่ว่าคนขี้เกียจเขาทำกันนะ แบบนั้นมันก็ขี้เกียจเกินถ้าสร้างบ้านแบบเนี้ย แบบ ไปถอดก่อน มืดมองไม่เห็น บางคนก็อาจจะคิดว่าผมไม่กล้าสู้กับ monster นะครับ แต่จริงๆผมกล้าครับแต่ไม่มีบ้านอยู่ทีเนี้ย เราตายยังไม่หาที่ ยังไม่มีที่นอนอ่ะ เราเกิดใหม่ก็ต้องหาบ้านใหม่ใช่ไหมล่ะ เออผมว่างั้นนะ อ่านเยอะจังเลย เก็บมาเยอะๆเลย ก็ตอนนี้ก็เก็บถ่านไว้นะไม่มีอะไรกินนะจะตายวะเนี่ย คงไม่มีซอมบี้มาเกิดในบ้านเรานะ ตรงนี้วันนี้ก็ปิดไปเลย นี่ปิดไป ปิดไป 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 เราสร้างไงต่อดีทีนี้ นี่เราก็ นี่ทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าว่า จะทำ บ้านข้างบนนี่ครับ จะได้รู้ว่าบ้านมันอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวก็ กดไปก่อนนะครับ เอ๊ะทำไงต่อดีวะ นี่ครับทำนี้นะครับ ว่ามันเปลือง pickaxe ว่ะ ปักท็อตก่อน มืดมองไม่เห็น ทันหมดแล้ว บ้าจริง ก็หนึ่งสองสามสี่ครบเนาะ ครบแล้วจะเลิกนะ ไม่ใช่นะ โอ้ยค้างยังแหลก แหลกมาก เดี๋ยวค่อยขยายตอนนี้ไม่ว่าง เดี๋ยวค่อยขยายต่อ part หน้าแล้วกัน ตอนนี้ อืมเราก็มีหินเยอะแล้ว สร้างมาเรื่อยๆเลย หนึ่งสองสามนะ สอง สามนี่ มีคนก็จะหมดแล้ว ไม่เจอเหล็กเลยแฮะ เหล็กไม่มีให้เลยเหรอ ทำไมนายช่างใจร้ายกับเราอย่างนี้ ก็ part หน้าจะให้ทำอะไรก็เม้นใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ บางคนก็อยากจะให้ไปหาถ้ำนะครับ แล้วก็ไปหาเพชรนะครับ อันนั้นก็ยากเกิน มันจะเจอเจอถ้ำที่ดี ก็จะพังอีกแล้ว เอาครับของก่อนแป๊บ เนี่ย บ้านเดี๋ยวทางทางบันไดขึ้นมาข้างบนดีกว่าเนาะ ตอนนี้มันเช้ายัง เขาด้วยป้องกันตัว บันไดต้องใช้ไม้สติ๊ก น่าจะมาสามมั้ง เก้าอันพอไหม ผมว่าน่าจะพอมั้ง ก็ปีนขึ้นไปเลย พ่อวัวมันเลยด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ยยังไม่มืดอีกนะ มันตัวอะไรเกิดเลย โถกาก
พี่ก้า วันนี้พี่ก้าไปไหนหรอ
ก็น้องเรียกครับ ช่างมัน สร้างบ้านต่อ โอ๊ยสัตว์ตัวตูดกู ไอ้เหี้ยอย่า อย่าแบตกูจะหมดแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นใจเย็น โอ้ยเช้าอยู่แล้วแม่ ใจเย็นเลย แม่โถเอ้ยตกกลางบ้านนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหยมัน นั่นแมงมุมไอ้บ้า ไม่เออ ไอ้บ้าเอ้ย ต้องไปหาบ้านใหม่เลย โถ่เอ้ย
เอ๊ะวันนี้พี่ก้าไม่ไปไหนหรอ
ไปแต่ไม่ได้ให้ไป
อะไรเหรอ
ให้อยู่บ้าน
อ้าว บ้านหายกันเลยทีเดียวท่านผู้ชม ต้องไปภูเขาขึ้นไปเอาอีกแล้ว ไอ้บ้าไอ้พวกแมงมุมสองตัวนั้นแหละ ถ้าของข้าหายแล้วข้าจะไปฆ่าเจ้า ข้าจะล้างเผ่าพันธุ์นะ แล้วบ้านฉันอะไรฉันข้ายังไม่ได้เก็บของเลย แค่ออกมาเก็บบันไดคืน บ้า ฉันเกลียดแกแมงมุม งั้นไปที่หน้าแกแล้วข้าไม่อยากยุ่งกับแก มาเลยของเลยบ้านทีนี้บ้านฉันก็หายเลย เบาๆ นี่ใช่บ้านมั้ง เอาบ้านหายไปไหนแล้ว ทีนี้แหละตามหาบ้านอยู่ สวยบ้านหาย ไอ้บ้าไอ้แมงมุมตัวนั้นน่ะ ทำบ้านเราหายเลย อะไรก็หายแล้วดาบเลย ต้องไปหาบ้านก่อนแล้ว แต่ ก็มาทางนี้นี่หว่า เออน่าใช่มาทางนี้ ใช่ไงเราจะไปต่อตรงนี้ แหลกแล้ว
อันเนี้ยต้องส่งครูเปล่าเนี่ย
นี่เจอของละ เก็บเก็บ
ดีนะว่า ให้น้องเอามาเก็บให้ ไม่งั้นก็โดนแช่น้ำไปแล้ว
เงียบๆไปเถอะ
เป็นอะไรอ่ะ
บ้านเราหายเลยท่านผู้ชม
รายงานเรื่องรถไฟไทย
บ้านหายเลย แล้วก็เจอแล้ว
รายงานไปยัง
เงียบๆแค่เกมอยู่
เงียบ เงียบแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
ก็บอกว่าแค่เกมอยู่ไงรำคาญ เฮ้ยหนอขึ้นยากชะมัดนะ แล้วแมงมุมสองตัวนั้นหายไปไหนแล้ว หนีไปแล้ว เก็บของก่อน นี่ของไม่หาย โถโถ เอาถ่านหาย ไปหาถ่านก่อน แดกจังเลย ฉันก็ต้องลงไปเอาเองเลย แล้วถ่านฉันหายไปไหนเนี่ย เนี่ยเจอแต่เวลเออเจอถ่านแล้วเนี่ย จะไปฆ่าแมงมุมบอล เนี่ยเรียกตู้ผมให้เลยด้วย หายไปแล้ว โอ้ฆ่ากูตายแล้วมึงหายไปไหนเนี่ย กลับมาแก้แค้น ไม่ต้องคืนไม่ต้องมาเจอกันอีกนะ ฉันเกลียดแกฉันไม่รู้จักแกแล้วฉันจะเอาชนะแก โอ๊ยแหลก แหลก แหลกจังเลย โอ๊ยโอ๊ย เอาบ้านก็หายอีก งง นี่ไปทางนี้ ใช่ แล้วก็ลงมานี้ ไม่ต้องรำคาญนะ ผมก็รำคาญไอ้น้องเวรนะ มาทำไมก็ไม่รู้รำคาญ ไอ้น้องวิน ไอ้แมทก็บ้าเอ้ย เดี๋ยวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ part หน้าค่อยมาเริ่มต้นใหม่
ส้มออกไปเลย
เดี๋ยวค่อยมา ทำบ้านตกแต่งบ้านดีกว่านี้นะ ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ